พาไปไหนหมดว่า
รอรอไปรอไป รับรับคอนเต้ไปก่อนรับคอนเต้ไปก่อน
Buddy joined your channel.
Connected. Channel switched.
เฮ้ยเฮ้ยรับตี้ดิเออเออกูเองฮัลโหลรับเพื่อนตี้ดิโอ้โหมึงไม่มีกิว โอ้ยมาก็ช้าเร็วๆที่เขารอมึงอ่ะ ทั้งทั้งกิวเขารอมึงคนเดียวมึงรับกิวดิเฮ้ย
อ่ะหลิวมาแล้วข้างหลังอ่ะ ดูแรงอ่ะ
ไอ้ปาร์ครับกิวเร็วๆดิ รีบลงทีมดิ
รับตี้รับตี้มา
เดี๋ยวรอรับเพื่อนด้วย เดี๋ยวรับไอ้นี่ด้วยนะพระพระไอ้ต่อไอ้ต่อตีเต็มมะ
เห็นแล้วสั่งเลยบอล
ต่อตีเต็มมะ
ได้แล้วได้แล้ว
ตีเต็มมะ เออเดี๋ยวรับไอ้นี่ เออเออเดี๋ยวรอรับคนก่อนเดี๋ยวไปมันใจเย็น
อาร์มสตอรี่แล้วก็ไอ้พวกกะโหลกอ่ะยังไม่มีตี้เสือ
ๆป้าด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 รับรับรับ ไอ้เบแดงดิ เบแดงดิ มามามา
User joined your channel.
ฟัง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  โอ้โหเพื่อนไม่มีตี้แนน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 ได้แล้ว
เอาเลยบอลสั่งเลย
เทรดดิ้งเซ็ตเกิดมา เทรดดิ้งเซ็ตเกิด ไอ้เหี้ยพาร์ทก็มีตั้งเยอะทำไมมันไม่เล่นกันใครเล่นพาร์ทกูให้พอยต์เลยห้าใบ ใครเล่นพาร์ทกูให้พอยต์ห้าใบ เทรดดิ้งเซ็ตเกิดเทรดดิ้งเซ็ตเกิดแล้วเสาซ้ายมา เทรดดิ้งเซ็ตเกิดแล้วเสาซ้าย เทรดดิ้งเซ็ตเกิดแล้วเสาซ้ายมา
ให้มันขยันเปลี่ยนลูก
เซ็ตเกิดเสาซ้าย เทรดดิ้งเซ็ตเกิดเสาซ้ายเทรดดิ้งเซ็ตเกิดเสาซ้ายมามาเลยเลย ไอ้เหี้ยเราไอ้เหี้ยเราสามพันแล้วก็จะ ไอ้เหี้ย ใหญ่แค่ไหน ต่อวับมาจอจอมันสองจอมา จอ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 มาจอกัน เข้ามาหน้าวับมา
มันกี่พัน
เข้ามาหน้าวับ เออเข้ามาหน้าวับ ขวาล่างนี้มาขวาล่างนี้มึงมา มาขวาล่างเรามาขวาล่าง ขวาล่าง เร็วๆขวาล่างอ่ะขวาล่าง ฟังฟังขวากลางเลยเล่นไวเร็วๆมาขวากลาง เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เบสที่เรา เอ๊ะ เอ๊ะขวากลาง
หาพระหาย
ฟัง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 ขวาล่างนี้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 เพื่อนไม่มีแดงเต็มเลยขวาล่างนี้ อยู่ไหนนะ
โอเดี๋ยวโอวิ่งมาก่อนแล้วกันนะ
ฟังแทง ไอ้ฟังกูฟังกูขวากลางอีกทีขวากลางขวากลางขวากลาง กูจะหลอกให้มันเหนื่อยกูจะหลอกให้มันเหนื่อยกลมสามกลมสามกลมสาม กลมสามกลมสามมา สายกลาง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 ไอ้หมีตายโอ้โหสายล่างเลย สายล่างมา เอาดิแทง ตาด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 แทง ตาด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 แทง สายล่างลงมาเฮ้ยมันขึ้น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 ทางฝั่งนี้
บอลบอลพาหายบอล
แทง ตาดตาดตาดไหลลงเลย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 
ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมานิดนึงเออโอเคลงไป
ตาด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 แทง ตาดตาด เอาดิตาด แทง ไอ้เบนถูกเพื่อนดีกลมล่างหน้าวับลงวับ ไอเบนไอเบนแทงนี่
เออเสือแป๊บนึง
ขวาล่างรวมบัฟขวาล่างรวมบัฟขวาล่างรวมบัฟ
รับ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 เสือรับ
ไอ้เนี่ยตัดสินเล่นไปป่าวะ ขวาล่างรวมบัฟมา
อ่ะขวาล่างขวาล่างไปขวาล่างไป
ขวาล่างรวมบัฟครับขวาล่างรวมบัฟครับขวาล่างรวมบัฟครับ เออขวาล่างรวมบัฟครับ ฟังฟังขวากลางนี้ขวากลางนี้เร็วๆที่อืมวิ่งดิ วิ่งแข่งมาขวากลาง ได้กลาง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  มาเลยมาเลยกูเปิดหัวแล้วกูเปิดหัวแล้วมาสายกลางเลยเปิดหัวแล้ว ที่มาแทง แทงเลย อย่าด่าอย่าด่าอย่าด่า ไอ้ฟัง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 อย่าด่าอย่าด่าเฮ้ยด่าทำไมอ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยคมสามดิไอ้เจมไอ้เหี้ยคมสามดิ ไอ้เหี้ยมึงไปด่าเดี๋ยวพอมันรวมมาเหี้ยอะไรสาระอีกแล้ว ขวากลางมาขวากลางมา ไปพิมพ์แล้วอ่ะขวากลาง เฮ้ยกลมสามดิกลมสามดิตรงเลเซอร์ มึงอย่าไปด่าเขากูไม่อยากมีปัญหา เฮ้ยฟังฟังขวากลางดิขวากลางนี่ กลางชนเลยเฮ้ยได้อยู่แทง เฮ้ยสวยรับอยู่รับ อยู่รับอยู่
User joined your channel.
แทง เอาดิแทง มึงไม่ต้องไปพิมพ์แล้วอ่ะมึงอยู่เฉยๆอ่ะแทงขวากลางอ่ะเออตัดไป เอาดิทางขวากลางอ่ะแทง ได้อยู่เห็นปะอันนี้ตรงกลมสามอ่ะเทมา แทง เออตัดไปได้อยู่แทง เออตัดไป เออ เอาดิได้อยู่น่ะเอาดิแทง ได้อยู่ได้หมดเลย ไอ้ฟังเดี๋ยวใครไม่ตายขึ้นมาสายกลางปล่อยปล่อยปล่อยใครตายใครตายไม่ต้องเกิดใครตายไม่ต้องเกิดมาสายกลางสายกลางสายกลาง มาสายกลาง มาสายกลางเออเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบสายกลางก่อนใจเย็นมาสายกลางไอ้เบส
ไอ้เหี้ยหมัดชื่อลิงแม่งสาวยับเลยแต่
ไอ้กลมสามมากลมสามมากูดิกลมสาม
พวกเราไม่มีใครเห็นเลยทุกคน
ได้ชุบเพื่อนดิกลมสามลองรับเลยไอ้ท้ายไอ้ท้ายวิ่งดูกูดิ ไอ้ท้ายวิ่งดูกูดิ สายกลางมา ไม่ต้องไปพิมพ์ด่าเขาใครนะวันนี้คุณจะวอลแบบอารมณ์ดี นะ เออตัดไปไอ้ฟังกูฟังกูขวากลางดิ ขวากลางดิ กลางดิแทง แทงเลยเนี่ย ตัดดิ แทง เออขวากลางมาตัดไปไหลลงขวาล่างดิลงมา แทง อันนี้แทง ขวาล่างดิ ขวาล่างก่อนนะ ขวาล่างนะ แทง เออรอรอรอ เฮ้ยกลมล่างหน้าวับดิ วับดิ ไอ้ท้ายมันเข้าปะ ไอ้ท้ายมันเข้าปะ จ่อเฮ้ยมึงถอยมากลมสาม บัตรส้มมาบัตรส้มมา ส้มเอสเอสเอ บัตรส้มมา บัตรส้มเอสเอส เออก็ดูคนเราดิ
ไม่หรอกมันไม่
ไอ้เหี้ยพอยไม่พอนะกูบอกให้แค่นี้แหละ เอสเอฟดิ เอสเอฟเลย
เอ้ยไม่ โอไม่ตียัง อันนี้มึงมาตรงพยาบาลกันก่อนกดบัตรส้มมาแล้วรับเพื่อนตรงพยาบาลคอมเทดดิ้งก่อนแล้วค่อยวิ่งไป
เอสเอฟเอสเอฟมาเลยมาเลย เอสเอฟ
โอเนี่ย
มามาเซฟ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 แล้วขึ้นต่อซ้ายดิมาต่อซ้ายดิ
อันนี้บอลเนี่ย
ต่อซ้ายดิต่อซ้ายดิ
การอ่าโอเค
เซฟเซฟเกิดเซฟเกิดแล้วต่อซ้ายดิ
โอถ้าไม่มีพระมาแดงย่ำไปก่อนนะโอ เออแหละ
ต่อซ้ายดิ ครับ เออมาเออมึงมึงมาต่อซ้ายดิ เกือก
<laughs>
เออต่อซ้ายดิ เออต่อซ้ายนะเราคิวหน่อยแล้วเขาบอกรับคิวใครว่าใช้
อย่ากดรถจิ๊บนะอ่าอย่ากดรถจิ๊บ
เอาเนี่ยนะเพื่อนมึงอ่ะ คิวเต็มว่ะแล้วมึงเดี๋ยวเตะฮะ เตะแล้วเตะแล้วไอ้ไทยไอ้ไทยรับดิ รอรอรอ เออเล เออแบบนึง ไหนมันวะพวกมันอยู่ไหนวะ พวกมันอยู่หน้าวาร์ปอ่ะ เออจ่อวาร์ปมา อย่าจ่อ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 ดิ จ่อนะจ่อวาร์ปมา เฮ้ยท้ายเพื่อนมึงมีเห็นพันปะเข้าหน้าวาร์ปมา
User disconnected from your channel.
เข้าหน้าวาร์ปมา หน้าวาร์ปดิ
นวัด
เออปล่อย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 หน้าวาร์ปก็จ่ายดิ
User joined your channel.
เออหน้าวาร์ปก็จ่ายดิ อันนี้มันขึ้นเนี่ยอันนี้แทง ขึ้นไม่พร้อมเราได้หมดเลยแทง เอออันนี้แทงไหลลงคมล่างเลย แทงเออ เด็กเราเด็กเราไม่ต้องเข้าไปเด็กเราเด็กเราคมล่างหน้าวับ แค่คมล่างหน้าวับ ปล่อยปล่อยเฮ้ยแล้วใครไม่เห็นพันมันกดวะ ใครวะ
แบ็คบอร์ดนี่ไงที่ไม่เข้ากิวเมื่อกี้
ไอเนี่ยเอสเออ่ะเอสเออ่ะเอสเอไม่เห็นพันอ่ะไอแบ็คไอแบ็คบอร์ดอะไรเนี่ย
กบอีกแล้วนะกบอีกแล้วนะเฮ้ยกบอีกแล้วนะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กบ
ยู เอส เอ เนี่ยแบ็คบอร์ดอ่ะ เอ้ยกรมสามอ่ะมากรมสามไอ้ท้ายท้ายท้ายกรมสาม ท้าย เออ กรมสามนะ เฮ้ยฟังกูฟังกู ปลาส้ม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  ปลาส้มมาจ่อ เออปลาปลาส้มมาจ่อปลาส้มมาจ่อ เข้าเลยนะวะมาเข้ามาเข้ามา เข้ามาดิ
พอพอพอได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนบวกจริงๆกันบวกชนจริงๆอ่ะ
เออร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 อเฮ้ยฟัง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 เลเซอร์เลเซอร์วิ่งมาเลเซอร์ วิ่งกลางมาเลเซอร์ไอ้ฟังกูฟังกูฟังกูถอยมึงถอยกลับมากลมล่างนะวะถอยกลับมากลมล่าง แทง ไม่ต้องขึ้น อันนี้รอมันลง
ถอยมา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 บอสถอยมาบอสถอยมาบอสถอยมา
แทง ถอยมาตรงกลางอ่ะตรงกลางถอยอันนี้มันลงได้สวยได้หมดเลยแทง เอออันนี้แทง เออแค่นั้นแหละ ขึ้นเลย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  แทง เออแค่นั้นแหละ แทง เก็บไว้หมดดิ ปล่อยปล่อยปล่อย ถอยถอยมาถอยมา เอสเอสเอสเอไปเอาเทรดได้นะเว้ยเทรดดิ้งไม่มีคน เฮ้ยเฮ้ยถอย เฮ้ยถอยมากรมสามมา
ตีรถจิ๊บนะอย่าตีรถจิ๊บนะเขามาไฟให้
ไอ้เบส แดงหมด โอ้ พระกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
จิ๊บไงรถจิ๊บรถจิ๊บ
กรมสาม กรมสามนะ ไอ้เบสแดงดี กรมสามนะ
พระพี่อยู่ไปพระอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เฮ้ยเด็กเรานะเราคิด
รับ
โอ้ไอ้เหี้ยตาย
รับแชร์อะไรรับแชร์อะไร
ใครไม่มีตี้คนหนึ่ง ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์เออแบบนึงไอ้ โอ้เฮ้ยแทง ฟังกูสายกลางนี้ โอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ยขึ้นเลยนะ เอาดิไอ้แทงอยู่ไหนนะ เออเออ เฮ้ยเอาหลักไปเสียบก็ได้นะเว้ยสายกลางก่อน เหี้ยเราไม่มีแดงเนี่ยดิ
มาแล้วพามาแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
ไอเดียวอยู่ปะนะ
มาวางแล้ว
เฮ้ยเข้ากรงปลาปล่อยเลยเข้ากรงมา
ไอไอเดียวอยู่ปะนะ
เข้ากรงมาเสียบเลยไปเข้ากรงมา
เสียบ
เออกรงมา
เสียบยังอ๋อโอเค
เราเข้ากรงเลยมีแค่ไหนเอาแค่นั้นอะเข้ากรงมา ปล่อยมัน ไอ้เหี้ยดู ไอ้เหี้ยโคตรล้มมวยอ่ะไอ้สัตว์เข้ากรงมาเออมีเงามีเงา เออไม่ต้องเอ้ยกระจายดิฟังกูเงาแสงเงาแสงเงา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 
เงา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 
เงาเลย เอาดิแทง
ขยับตัวขยับตัวเฮ้ยทำไม
เหี้ย ไอ้เหี้ยเบย์เอาดิแทง เออสู้ได้เนี่ยแทง เออตัดไป
User disconnected from your channel.
ได้ หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงดูตัวเสียบมันดิแทงเออเก็บเงา
ใจเย็นไว้
มายังเยอะไป
เอาดิ แทง
แท่นแท่นแท่น
เข้ากรงดิเข้ากรงดิ
เข้าในกรงเข้าในกรงมา
เยอะ
ต่อยได้ต่อยได้ต่อยได้
อย่าเอาแต่ข้างหน้าดิ
เอาดิอุ้ยได้บ้านเฉยเลย ได้บ้านเฉยเลยครับน้องๆ ปาเอาพอยไปยืนเลย เอาพอยไปยืนเลย เอาพอยไปยืนนะเอาพอยไปยืนพอยยืนพอยยืน เอาพอยพอยยืน
เฮ้ยคารอติ
User disconnected from your channel.
พอยไปยืนเลยมาเร็วๆมันไม่ใช่บ้านเรา เฮียเบแม่ง ล้มมวยตี้เราไอ้เหี้ยโอ้โห
ล็อกอินล็อกอิน
มึงดูดิไม่งั้นกูสั่งทลายแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก้าวเหี้ยเบเล่นพาไม่แดงให้ตี้กูนะ โอ้ กูท้อว่ะ โอ้ เอาพอยืนเอาพอยืนป่ะเอาพอยืนเลยเดี๋ยวกูนับเอง เอาพอยืนนะ
ต้องได้แล้ววะ
Buddy disconnected from your channel.
เล่นเล่นเล่นสบายเยอะกว่าเมื่อวานเยอะเลยบอลนะ
มันอดมันอดอดท้าย
User disconnected from your channel.
เติมมาด่าใคร
กูบอกนะปะ
โอเคจัดไป
มึงฟังกูนะเว้ยมึงเห็นไอคิวที่เสียบได้เทรดดิ้งปะ เด็กของ เอส เอ เว้ยเดี๋ยวกูจะดูดิว่ามันจะบอกกูว่าอะไร มันคืออีกคิวหนึ่งเว้ย
User disconnected.